อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
ผ่านผ่านมือชายมายังคะ
ยังยังค่ะ
ซิงซิงอยู่
เออเออยังนับไม่ได้ค่ะว่ากี่คนแล้ว
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
ผ่านผ่านมือชายมายังคะ
ยังยังค่ะ
ซิงซิงอยู่
เออเออยังนับไม่ได้ค่ะว่ากี่คนแล้ว
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
ผ่านผ่านมือชายมายังคะ
ยังยังค่ะ
ซิงซิงอยู่
เออเออยังนับไม่ได้ค่ะว่ากี่คนแล้ว
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
ผ่านผ่านมือชายมายังคะ
ยังยังค่ะ
ซิงซิงอยู่
เออเออยังนับไม่ได้ค่ะว่ากี่คนแล้ว